สวัสดีค่ะ ชื่อนิชกมลปาลินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพนนีค่ะ เป็นประธานกลุ่มสบบงเกษตรผสมผสานและแปรรูปทางการเกษตรค่ะ กลุ่มของเรานี้ก็มีการจัดตั้งขึ้น มีสมาชิกทั้งหมด 15 คนค่ะ ทางกลุ่มของเราเนี่ยจะมีการรวมตัวกันทุกวันอาทิตย์นะคะ คือวันอาทิตย์มาทำอะไรหรอ ก็คือมาช่วยกันทำแปลงผัก ค่ะ มาช่วยปลูกผัก แต่ละอาทิตย์นี้เราจะแพลนไว้เลยค่ะว่าวันนี้เราปลูกอาทิตย์นี้เราปลูก ผักบุ้งนะคะ อาทิตย์หน้าก็คือไว้อีกแปลงหนึ่งก็ค่อยๆปลูกเป็นละอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์คือ7วันเราต้องปลูกทุกแปลงทุกแปลงทุกแปลงเพื่อที่ว่าทุกวันเราจะมี ผัก ไปขายได้ทุกวันนะคะ เราจะทิ้งช่วงไว้อะค่ะ ของเราจะเป็นแบ่งไปเลยค่ะ เป็นรายอาทิตย์ รายเดือน รายปีอย่างเงี้ยผักของเรานะคะ ก็จะคือเราก็จะมีการขายผักทุกวันเนี่ยค่ะ ผักของเรามีอะไรบ้าง ก็คืออันดับแรกคือข้าวค่ะ แปลงของเราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ประมาณ3ไร่ครึ่งอะค่ะ คือเน้นหลักๆก็คือทีแรกอะเราจะมีนาข้าวอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะแบ่งจากนาข้าวมาประมาณสัก1ส่วนนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นนี่ก็คือเป็นไม้ผลนะคะ ก็มีจำพวกมะม่วงลำไย เงาะ แล้วก็ดอกแค แล้วก็มี อะไรอะ มีมะยมค่ะเป็นไม้ผลเนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะปลูกจำพวกพืชผักสวนครัวค่ะที่ชาวบ้านที่พวกเราอะทานกันอยู่แล้วอะค่ะ คือเราไม่ต้องไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเนี่ยค่ะ ก็คือปลูกไว้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกของใช้ ในสวนครัวของเราค่ะ คือเรามีทุกอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะ ลดรายจ่ายของสมาชิกอะค่ะ ทางกลุ่มของเราก็คือมีอยู่ว่าแปลงของเราตัวนี้เราได้รับสนับสนุนจากโรงเรือนนะคะ โรงเรือนจากทางเกษตรอะค่ะ มาสนับสนุนในด้านโรงเรือน สนับสนุนทางด้าน อุปกรณ์เครื่องใช้ทางการเกษตรเงี้ยค่ะ เมล็ดพันธุ์เป็นบางส่วนนะคะ ทางเกษตรก็จะมาสนับสนุน
มันจะเอาอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ไก่อารมณ์ดี
เหนียวขนาดเลย
หนูกินไม่ทันเหรอคะ หนูกินไม่ทันเหรอคะ
อาหารเนี่ยไก่อินทรีย์เนี่ยเราให้อะไรมันกินครับ
อาหารของเราก็จะให้เป็นจำพวก เขาเรียกว่าแกบอะค่ะ แกบแล้วก็ผสมกับ หยวก
กล้วย
เราต้องหมักแล้วนะคะหยวกนี่เราต้องหมักให้ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะแล้วเราก็มาผสมกับแกบ แล้วก็ เรามีน้ำหมักเรามีฮอร์โมนไข่อะค่ะเราพอทำเองอะค่ะฮอร์โมนไข่เพื่อจะให้ไข่เนี่ยไก่เนี่ยไข่ค่ะเพราะว่าเราไม่ให้อาหารไม่ได้หัวอาหารนะคะ
ไอ้ยา
วิธีปลูกผักกูดนะคะ ต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ สูงขึ้นมาโดขึ้นมา เขาเรียกว่าภาษาเหนือจะฮ้องว่ามันย้องหัวนะเจ้า คือต้องเด็ดใบออกหมดนะคะก่อนปลูก ปลูกให้มิดเลยนะคะ กลบให้มิดยอด ที่เหลือนิดนึง
ปุ๋ย ไม่
ปลูกต้นเดียวจะก็ ปลูกให้โยดให้ทั่ว ให้โยดโผล่นิดนึง ผักกูดนะคะ ปลูก6 เดือนนะคะ ถึงจะเก็บยอดได้
ผักคะน้าเนี่ยค่ะ เราก็ได้งบสนับสนุนมาจากเกษตรอะค่ะ ก็คือ เราก็มาช่วยกันเพาะปลูกตรงนี้ค่ะเพาะกล้าตรงนี้แล้วเราก็แยกเอาไปปลูกข้างนอกบ้าง
เพราะกล้านะ
แล้วก็แยกให้สมาชิก ในกลุ่มนะคะไปปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็จากนั้นมาเราก็มีการเก็บคือเวลาขายได้เสร็จแล้วเราก็รวบรวมเงินที่เราขายได้เนี่ยเอาไปต่อยอดซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่มาอีกอะค่ะนอก
ครับ ตรงนี้สามารถที่จะ ปรับลดเพิ่มแสงได้นะครับกรณีที่เราจะเพิ่มแสงนะครับแล้วก็ นี่ก็สามารถที่จะเพิ่มแสงนะครับกรณียิ้มให้ต้นคะน้ามันจะได้ เจริญเติบโต นี่นะครับเราก็สนับสนุนระบบน้ำให้ด้วยนะครับโดยอาจจะมีเรื่องของปั๊มแล้วก็จะมีเรื่องของ การให้น้ำ แบบอัจฉริยะนะครับก็คือเป็นการตั้งเวลานะครับตั้งเวลาซึ่งจะ มีระบบ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับว่าเราก็จะตั้งเวลาว่าจะให้ วันหนึ่งกี่ครั้งครั้งละกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง เกษตรกรไม่จำเป็นที่จะต้องมาลดเพราะนั้นอย่างที่ทางประธานกลุ่มได้นำเรียนนะครับว่า กลุ่มเนี้ยนะครับจะมารวมตัวกัน ประมาณวันอาทิตย์นะครับซึ่งในช่วงระยะเวลา6 วันที่เหลือเนี่ยนะครับไม่มีใครมาถ้า จะต้องใช้คนรดน้ำเนี่ยมันก็จะไม่มีคนรดน้ำแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องมีคนรดน้ำนะครับแต่เครื่องมันจะเป็นการให้น้ำแบบอัตโนมัติเลยนะครับ
เริ่มแรกของการรวมกลุ่มเกษตรผสมผสานนะคะ ก็คืออันดับแรกอะทีแรกอะทำเองอะค่ะ คือเพนเริ่มทำจากทำฟาร์มเห็ดก่อน ค่ะ คือทำเองทำกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องค่ะประมาณ7คนตอนนั้นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเห็ดภูซางกลุ่มเล็กๆก่อนนะคะจากนั้นมาทำเสร็จแล้วก็คือมีหน่วยงานมาเข้ามาสนับสนุนเพราะว่าหน่วยงานเห็นว่าเนี่ยกลุ่มเนี้ยมันทำจริงเนี่ยเขาก็เลยมีความคิดว่าเอ้าทำไมเราไม่มีงบมาสนับสนุนให้กลุ่มตรงนี้พอดีว่าเราก็โชคดีหน่อยนึงเจอเกษตรนะคะเกษตรอำเภอเข้ามาสนับสนุนในด้านโรงเรือนในด้าน อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเข้ามาให้จากนั้นมาเพนก็มีความคิดว่าเอ๊ะทำไม เราไม่สร้างกลุ่มเพิ่มขึ้นอีกเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ย มีรายได้มากขึ้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชุมชนที่เนี่ยก็คืออย่างว่าค่ะทำอาชีพรายเดี่ยว ทำเกษตรกรรายเดี่ยวเนาะก็คือเป็นภาพเป็นปลูกข้าวก็ข้าวลำไยก็ลำไย มะม่วงก็มะม่วงลำข้าวโพดก็ข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะเพนก็มีความคิดว่าเอ๊ะชวนชาวบ้านมาทำเกษตรผสมผสานซึ่งแรกๆก็ชวนชาวบ้านเข้ามาชาวบ้านก็ไม่เข้าใจอะค่ะไม่เข้าใจว่าทำแล้วมันจะได้หรือไม่ได้ชาวบ้านก็แบบไม่มีเสียงตอบรับเพนก็เลยทำเองเสร็จแล้วก็ชวน ชาวบ้านอีก 2-3 คนมาร่วมทำพอดีว่าทำโอ้ก็โอเคทำได้ จากนั้นมาก็เหมือนเดิมค่ะก็คือเกษตรก็เข้ามาเห็นอีกอ๋อกลุ่มนี้เขาทำต่อยอดได้ดีนะเกษตรก็เริ่มเข้ามาสนับสนุนเป็นรอบที่2ซึ่งเป็นเงินเป็นก้าเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นมาเพนก็ชอบไปอบรมเพนก็เป็นอย่าง smart farmer เนาะแล้วก็จากนั้นมาเพนก็ได้ความรู้จากการที่ไปเรียนกับทางเกษตรได้ไปอบรมต่างๆนานาไปศึกษาเรียนรู้ต่างๆนานาค่ะแล้วก็จากนั้นมาก็เอาความรู้เนี่ยมาเผยแพร่ให้กับสมาชิก จากนั้นสมาชิกก็ เริ่มทำอะค่ะก็เริ่มเปิดใจทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะจากนั้นมาสมาชิกก็มีความคิดว่าทำไมฉันไม่ทำเกษตรผสมผสานด้วยอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยเราไม่ได้มีรายได้อย่างเดียวนะคะแค่ข้าวเนาะเรามีรายได้จากการทำผักทำพืช ค่ะอันนี้เราก็จะ เลี้ยงไส้เดือนนะคะ เพื่อที่จะนำเอามูลไส้เดือนเนี่ยเอาทำเป็นปุ๋ยต่อค่ะหรือว่า เราทำเป็นน้ำหมักไส้เดือนนะคะอันนี้เป็นมูลไส้เดือนหมดเลยอะค่ะเนี่ยค่ะไส้เดือนนี้มันชอบกินไอ อะไรขี้วัวค่ะขี้วัวนี่เราต้องแช่น้ำไว้สัก2 คืนก่อนนะคะที่จะให้มันที่จะถึงจะมาให้ไอไส้เดือนกินนะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอาขี้ข้างบนเนี่ยค่ะตัวนี้เป็นขี้หมดเลยค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ เขี่ยมาตรงนี้ค่ะ เครื่องข้างบนจากนั้นมาเราก็มาทำเป็นน้ำหมักค่ะหมักไว้ประมาณ14 วันนะคะ เราถึงจะมาลดผักได้อะค่ะ อันนี้ทั้งทำเป็นน้ำหมักและเป็นปุ๋ยให้ด้วยค่ะนี่ไงคะตัวมันตัวเนี้ย นี่ค่ะตัวไส้เดือนอันนี้พันธุ์ AF ค่ะแอฟริกันนะคะ ไส้เดือนเนี่ยน่ารักจังเนี่ยตัวนี้เลี้ยงง่าย ตัวมันจะแดงๆเนี่ย เลี้ยงง่าย มันกินหมดแล้วค่ะผลไม้ใบไม้ เลี้ยงง่ายค่ะตัวเนี้ยแพร่ง่ายด้วย อันนี้เราก็จะทำการเพาะ เมล็ดเขาเรียกเพาะพันธุ์กล้าผักค่ะไว้ให้สมาชิก นี่วันนี้เราจะเพาะพริกแด้ ขี้หนู กับ แตงกวาค่ะ จะหยอดเลยนะ ถ้าหยอดแบบนี้มันจะออก 100% เลยค่ะ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ด้วย ถ้าเราใช้บัวรดน้ำอ่ะมันจะแตกกระจาย 1 อาทิตย์ประมาณ1 อาทิตย์ก็งอกแล้วค่ะ